โอเคนะครับผมสำหรับสวัสดีครับวันนี้เรานะครับเกม Free Fire เกม Free Fire นั้น โอเคครับผมอ๋อ เกม Free Fire นี่เองนะครับผม วันนี้จะไปเล่น ซี วี ซี เกาะสวรรค์นั่นเองนะผมไปเออ
ปอนเสื้อเราคล้ายกันเลย
ครับโอเคไปเล่นกันเลย โหลดนานประมาณรอประมาณเจ็ดวิโอเค เจ็ดวิมากเลยเลยไป โอเค ตอนสลับไปแล้ว
เล่นกับใคร
คนเดียว
เหรอ อ๋อ
ทำไม
เล่นอะไรแม็กหรือธรรมดา
ธรรมดา
เอาแล้วเป็นพื้นที่เยอะ
โอ้ เข้าใจแล้ว Free Fire Max ก็ได้รับ ยอดนิยมอยู่ เปิดแค่แป๊บเดียว
พี่ภูเล่นธรรมดาเหรอ
ธรรมดาไม่ได้ธรรมดา Free Fire ธรรมดาทั่วไปทั่วไป basic
ไม่จะเป็นจะชุบไปชุบไป ก็เล่นเหมือนกันนั่นแหละพี่ก็เล่นพี่
บ๊อบ ตับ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บจุกจุก
ก็ปอนนั่นแหละบอกก็ไม่ใช่ปอนนั่นแหละพูดแล้วเขาก็พูดตามไง
เจ็บเจ็บจุกจุก เจ็บเจ็บจุกจุกเดี๋ยวก่อน
นั่นแหละ
โอ้ยเปรี้ยวไงเพื่อนเพื่อนเปรี้ยว เพราะมันไม่เปรี้ยวอ่ะ
เออเขาบอกเป็นแอปอะไรวะไอ้บ้า
เราก็จะรอดนะเพื่อน
โดนร้อยยี่สิบเกือบตายนั่นไหน อ๋ออะไรล่ะคุณสู
โอ้ยเอาเยอะโดน
อ๋อเปิดตัวผู้นะ
โดนเอ็มนั่นรอ โดนเอ็มห้าร้อยยิง เจอศัตรูแล้วจะมาพูดอะไรตอนนี้เพื่อน อันดับสาม
เหรอ
ปุ้ย ไปอยู่ออกไป
มันไม่โผล่ไอ้แค่ลงรถอ่ะ
โอ้ยเพื่อนช่วยดีนะที่ช่วยเราทัน
ดาวไอ้เชี่ยโง่
เฮ้ย โอ้ย โอ้ใครมาใครมาใครมา มันมาอีกแล้วโอ้ยเพื่อนสู้ๆนะเพื่อนถ้าเพื่อนตายก็ความหวังเดียวกับหมู่บ้านละ
เอ้าหัวแตก
เพื่อนไม่เหลือแน่เลย <laughs> ความหวังเดียวกับหมู่บ้านแล้วว่าละ ความหวังเดียวของหมู่บ้านแล้ว
หมู่บ้านอะไรอ่ะ หมู่บ้านคืออะไร
<laughs> วันในเกม
พี่ภูบอกความหวังหมู่บ้านหมู่บ้าน
โอ๊ย
เนี่ยเห็นไหมปืนเช่า
จะพังมาครั้งนี้
ก็ดูปืนเช่าแล้วสิ
ครั้งนี้เรานั้นมาจะ โอเคเล่นปืนฟอร์มัส
ไม่ใช่ สามวัน
ก็ก็คือผมนั้น ได้ปรับปุ่มตรงนี้นะเพราะติดโรบักละข้างบนไม่ไปกระโดด สลับเลยแหละ
ฝั่งนี้ไม่มีเลยวะ
อย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนะเพื่อน อย่าคิดว่า ฉันไม่เห็นนะ
ไม่อะ
อย่าคิดว่าฉันไม่เห็นฉันไม่เห็นอ่า
ไม่เห็นอะ
คิดว่าโอ๊ยโอ๊ยอุ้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 ยเลือดหาย เลือด เลือดหายไปแล้วเลือดหายเลือดหาย
โอ้น้อง
เลือดหายวับไปเลย
เอาบอกว่าบนบ้านไม่ได้บอกว่าล่างบ้าน
โอ้ย โอ้ยยาลูกซอง
อยู่ตรงเสาไม่ใช่หรอ
โอ้ไม่น่าเลยมินเจอก็ไม่อยากหรอก อืม โอ้ต่อยฉันเลย ต่อยฉันตามสบายเออโดนเอเคอัดแน่ เหลือเพียงคนเดียวเนี่ยชื่อว่าไดไม่รอดหรอกเบิร์ด ความหวังเดียวละ โอ้โหเพื่อนยังอยู่เฉยๆอีกมันจะไปไหวเหรอเพื่อน
ไม่ไหวหรอกเพื่อน
โอ้ ไอ้ โดนยิงยัดโดนยิงยัด
กูเล่นกับใคร
คนเดียว
สุ่มไปเหรอ
ซึมไป ปิดไมค์อยู่โอ้ยตายอีกแล้ว โรงงานโรงงานด่านโรงงานโอเค แล้วก็ จีสิบแปดแค่นี้
โง่ ไม่อยากลาเขาอ่ะ
โอเค มือเราไม่ไวแต่ว่าโอ้ยแป๊บเดียวตายแล้ว เพื่อนมาช่วยเราหน่อยทำไมมันตายมันตายง่ายขนาดนั้น ปืนแรก นี่ก็รัก
เออ ดูเหรอ อย่างนั้นเห
โอ้ แมวน้ำชัดๆ โอ้ย
โอ้ โอ้ตาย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 ไปอยู่ออกไปอ่ากดไลค์ไปอยู่แล้วก็ขอเป็นเพื่อนอ่ะอืมไปอยู่ออกไป
ขอกินสักหน่อยแล้วกันฮะเอาเพื่อนมึงมามาแจมกับกูเนี่ยเอามันให้หมดเลย เฮ้ยเอามาจับจับจับเฮ้ยใครวะใครวะใครอยู่ร่วมชายคาของกูมาต่อยกับกูเปล่าฮะทำท่า
มันมันประท้วงไปไปอยู่ ไป ดูหัวคือหัวรอดเลยนะ
แม่มันเป็นใคร
ก็คือ
ฮะเอาไปจับจับจับเอาไปจับ
งั้นนะจะไปพูดไป
เดินชัดเดินเจเฮ้ย
เชื่อเลยเพื่อนเล่น
ไม่มีอะไรเล่นลูกบอลนี่ก็เบื่อละเดี๋ยวเดินไปทางนี้ดีกว่าเผื่อมีอะไรเล่น
อืม
ว้าวเฮ้ยฉันรู้แล้วเล่นหลอกผีดีกว่ามาเลยแฮ่น่ากลัวไหมเออไอ้จิ้งจกตัวนั้นมันเข้าไปในนาฬิกาเฮ้ยโดดขึ้นไปหนึ่งสองสามอ่ะอ่ะ อ่ะโอ้ยเจ็บไข่จังเลยไงเออหมดแล้ว
ตัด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 
เอ้ยล่องลอยไปถึงความฝันเลยมนุษย์เก่าตรงนั้นแหละนั่นแหละเก่าต้องไข่นั่นแหละไข่ตรงนั้นแหละโอ้ย เฮ้ยมึงจะเอากับกูเหรอ เฮ้ยเยอรมันซูพิกนี่แหละ เยอรมันซูพิก เยอรมันซูพิกเฮ้ยจะเอาเหรอ อะไรมนุษย์ ถ่ายคลิปอะไร กูก็เป็นแมวที่มีสีเหมือนกันนะเว้ย แต่มันไม่ได้ตรงปากเหมือนมีหนวดเอง
รวมความผิดพลาดของแมวแบบ เอ็กซ์ ดี อาร์
อะไรวะ ว้า ว้า ว้าว แงะ อะไร
เอ็ม วี พี ประจำคลิปนี้
เฮ้ยไอ้ฝาท่อนี่มันคืออะไรขอหน่อยก็แล้วกันนะ เอามาเล่นหน่อย
เอาตายอีกแล้วโอ้โห
มันรูปทรงแปลกๆนะจ๊ะ
ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ถึง หนึ่งพันไลค์ด้วยนะครับและก็อย่าลืมกด
ตกลงไปตายดีกว่าเนี่ย
subscribe กดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้
ถึงไปได้ถึงไปได้ถึง
เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
โอ้ ทีเดียวตกลงไปทีเดียวตายเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บี แอนเครดิตด้วยนะ
No
เฮ้ย
No, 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 no. โอ้โห มีเราเพียงคนเดียวเนี่ย สุดยอดไปเลยอ่ะสุดยอดมากโอเคนะผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมบ๊ายบายอาจจะมาให้เล่นกันรอบเดียวเนาะ บาย